ผมเคยแอบไปนอนในห้องน้ำครับ
S สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจากัวครับ
ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ตอนนี้อยู่นิวตันครับ
แล้วเคยมีวีรกรรมอะไรเด็ดๆตอนเรียนไหมครับ
ผมเคยแอบไปนอนในห้องน้ำครับ
นอนในห้องน้ำ
ใช่ผมง่วงอ่ะพี่
แล้วมันมีหอมหรือว่ากลิ่นยังไงครับ
ไม่พี่ผมง่วงผมนอนไปเลย
อ๋อนอนเลยง่วง
ใช่ใช่
แล้วมีครูที่ชอบไหม
ผมชอบครูสอน IELTS ครับ
ชอบภาษาเหรอครับ
ผมชอบที่เขาบอกว่าเป็นกันเองกับเด็กครับ
แล้ววิชาที่ชอบเหรอครับ
ผมชอบpsychology ครับ
แล้วกิจกรรมที่ชอบทำเหรอครับ ชอบทำอะไรบ้าง
ผมเป็นคนชอบตีแบดแล้วก็ชอบเต้นครับ
เอ้ยงั้นโชว์เต้นเลยได้ไหมตอนนี้
ชวนเพื่อนมาเต้นด้วยได้ไหม
ได้ชวนเพื่อนมาเต้นด้วย โอเคครับ แล้วน้องก็ได้ชวนเพื่อนมาแล้ว three two one
Do it again like I press the rewind, 'cause I ain't never babysitting. I've been lining up shots. I'ma show you how to turn it up a notch. You get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then you.
เฮ้ย สุดยอด สุดยอดจัด ฝากไว้ด้วยครับ
ได้ครับ IG ผมชื่อ jagysh0t_j ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอ้ยอย่าลืมติดตาม SCHOOLDIO ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ain't never babysitting. I've been lining up shots.